ประหยัดคนนี้ครับผมทำต่อรับตัวผมเนาะ ใส่งานของได้หลาย ใส่งานดีคล่องตัว แห้งถึงใจ ครับผมประมวลดอนผมยุ่งครับ มันเอื้อนคนยากใส่ยากครับ หารถยาก ผมประกอบอาชีพการเกษตร บ่เรียกใส่เบอร์หน่อย จะได้เบอร์ใหญ่ ใส่งานดีคล่องตัว แห้งถึงใจพร้อมที่ไปทุกเวลา มันคล่องตัวผมจะเฮ็ด จาก10ไร่เป็น40หรือ60ไร่ครับเป็น100ไร่ คือทำได้นั่นล่ะ7040นี่ครับ นี่ไถอย่างเดียวครับกับสักล่องนี่ละปลูกมันนี่ละให้พี่ให้น้องในเครือญาติซื้อๆรับจ้างทีหน่อยครับ คูโบต้ามหาสารคามเราคือครอบครัวเดียวกัน